สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง เปิดกล้องมาอยู่ป่าบาดนี้ป้าลุงเอ้ย เฮาก็ขึ้นแต่ดำนาแล้วก็พากันมาป่ากับน้องอ้อยสองคน ถ้าแม่สิเนี่ยมานำหลัง เฮาขี่รถมาก่อน มาเลาะเบิ่งเห็ดป้าลุงเอ้ย ว่ามื้อนี้สิได้จักดอก มาลุ้นนำกันป้าลุง เห็นเอื้อยบัวไลเอาลงว่าได้เห็ดละโงกว่าซั่น อันพ่อเจ้ยไปหามื้อเช้านี่เฮาก็เลยบุกป่ามากับน้องอ้อยพู้น น้องอ้อยกับป้าลุง เด้พู้น <laughs> มาลุ้นนำกันป้าลุงว่าเฮาสิได้จักดอกมื้อนี้ป้าลุง เปิดกล้องออกมาป้าลุง เห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลืองป้าลุง
มีดถ้าคือมี
ว่าบ่ได้ถือว่ามีดฮอดเสียม ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ป้าลุงเอ้ย เก็บเอา เอาไม้เนี่ยจีบเอาก็ได้ ไม้เพิ่นก็ได้ เออ หาไม้แข็งๆ นะ ดอกนี่ป้าลุง เห็ดละโงกเหลืองป้าลุงเอ้ย เฮาก็ได้เห็ดเผิ้งดอกใหญ่ไปแล้วป้าลุง
เห็นเลย
ดอกหนึ่ง ยังบ่ทันได้เฒ่าเด้อป้าลุง ยังบ่แข็งๆ นั่นน่ะ บีบไปจนอันนั้น ดอกที่สองป้าลุง เห็ดละโงกดอกที่สอง เห็ดละโงกเหลืองป้าลุงเอ้ย เอาไม้แข็งๆ มาจีบเอาละ ขึ้นแต่ดำนาแล้วก็พากันมาเลาะหาเห็ด โอ๊ย หักเอาเลยโลด บ่เอากะยางโบกขามันนะ เออ เอาเลยโลดก็ได้ ไป เลาะไปนำกันเลยๆ ป้าลุงเอ้ย ว่าสิได้จักดอกมื้อนี้ ดู ป่าไปแล้วป้าลุงเอ้ย ลุ้นไปนำกัน อันนี้นะเห็ดขมป้าลุงเอ้ย แต่ว่าบ่กิน มีแต่ดอกงามๆ มันขมแฮง แต่ว่าเห็นฝั่งไทยเขาเจ้ากินอยู่ได้ป้าลุงเอ้ย เห็ดขมนี่ ทางเฮาเอิ้นเห็ดเผิ้งขม นี่ นี่มันหลายดอกป้าลุง นี่นะพี่ ขาวขุ่นอยู่ ทางผู้กับผู้ หลายดอกอันนี้ป้าลุงเอ้ย นี่ก็สามดอก แล้วก็แม่น ใบตองปกผู้ก็มี เห็ดขมป้าลุง แต่ว่าบ่กิน เห็นหลายดอกอันนี้ป้าลุงเอ้ย เห็ดอันนี้นะ แต่ว่าเห็ดละโงกเฮานั่นได้ส่ำ ยังส่ำเก่าอยู่ เฮาก็ออกป้าลุง เห็ดเผิ้งขมนี่นะนี่ ข้างนี้ก็หลายอันนี้ป้าลุง เห็ดอันนี้นะ ย่างไปทางใดก็เห็น แต่ว่าบ่มีไผเก็บอ่ะ มีไผก็บ่กิน มันขม นี่ พวกป้าลุง ขาวขุ่นอยู่ลุ่มพุ้น แต่ว่าเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขมหั้นแหละป้าลุง แต่บ่มีไผกินอ่ะ นะ หลายดอกเติบป้าลุงเอ้ย 10 กว่าดอกก็อยู่ลุ่มนี่ เห็ดละโงกเฮาแล้วบ่เห็นป้าลุงเอ้ย เลาะย่างเลาะจนเมื่อยแล้วบ่เห็น ยังได้ส่ำเก่า เออ ได้ป้าลุง ป้าลุง เห็นแล้ว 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 ย่างมาบัดพ้อป้าลุง ดี ไข่หนึ่งป้าลุง ดอกจุ่มหนึ่ง ขาวจั๊วะเลย ป้าลุง กระต่ายลง โอ้ย อยากเปื่อยแล้วค่ะ มันฝนตก ตอนนี้ฝนตกรินป้าลุง ขาวจั๊วะเลย ดอกหนึ่งป้าลุง ฮะ ได้จักดอกมาเบิ่งดู อยู่ไส เห็ดตาบนะ
อันนี้
ได้สองจุ่ม เฮาก็ได้ไข่หนึ่ง
น่ะ อันนี้ไข่พวกไหน
แล้วก็สอง สองจุ่ม
เห็ดขาน้ำสองดอก
มันบ่มี มันจังได๋มันหาก็ออก สิลงห้วยบ่หรือบ่ลง
ถ้าก็ลงมาได้เอง เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
เลาะจนเมื่อย แตก มาฮอดคันพายฮะ แล้วป้าลุงเอ้ย เห็ดปวกไก่น้อย แต่ว่ามันขามันสั้น บ่เป็นตาตัวนี้ ออก
บานมันขึ้น
เก็บเอาติ เอากระต่ามาใส่
เก็บมาเถอะดอก
โอ้ย มันบาน
เอาใบตองมาห่อก่อน
ใบตองวะ ใบตองใหญ่ๆ อะดิ นั่นน่ะนะ เอาไปเก็บไปแกงตื่มกันป้าลุงเอ้ย
เมื่อวานนี้
มันบานเบิดอะ ตัวอยู่เทิงขามันสั้นป้าลุง มันบานเบิดป้าลุงเอ้ย ฝนตกใส่มันก็อยากเน่า โอ้ เห็ดมันบานเบิด อยู่สุ อยู่วังเชอะ ปูโคกปูก็มี
แถวเทิงก็มี
โอ้ ดอกขนาดกันนะ โอ้ ป้าลุง มันบานเบิดนะ อยู่วางเทิงกะ มันหก บนเขาบ่ได้ป้าลุงเอ้ย นะ หลายเติบป้าลุงเอ้ย แต่ว่ามันบานเบิดเลย โอ้ ทางพู้นก็มี
ตัดออกมา
โอ้ มันบานเบิด ป้าลุง เฮาว่าเห็ดก้อนถัง ป๊าดโธ่ เห็ดอีหยังเนาะ แต่มันดอกใหญ่แท้ มันบ่แม่นติเห็ดก้อนถังนี่ โอ้ แต่เป็นดอกงาม ดอกบักใหญ่เลย มันบานถิ่มเบิดป้าลุงเอ้ย บ่เป็นตา ฝนตกฮำ มันอยากเฒ่า มันอยากเปื่อยเบิดแล้วพุ้น ทางเทิงพุ้นก็ พุ้น บ่อนเฮาเก็บ บ่อนหย่มหลายๆ น่ะ มันอยากเปื่อยป้าลุงเอ้ย มันบาน ฝนตกฮำมัน คิดว่าเห็ดปวกบ่ขาวอยู่ บ่แม่นเด้อป้าลุง เห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อป้าลุงเอ้ย คันแม่นเป็นเห็ดปวกนี่ โห หลายเติบ หน่อไม้ก็เอาป้าลุงเอ้ย ขึ้นมา โอ้ ได้หลายแหนงเติบ สิเบิ่งก้นพายตื่ม หยัง เอาเห็ดกันในกระต่า บ่เห็นบ่ บ่ มันนั่น บ่เป็นตาเอา มันเฒ่าบ่เลย ไป มาเบิ่งหน่อไม้ต่อป้าลุงเอ้ย คันพายเนาะ มีอยู่บ่ เห็ดน้ำมนต์บ่นะ ยอดขาวมันบ่จัก กลม กลมคุงเฮาคือฮักแล้วงัวเห็ดมันบ่เนี่ย มีบ่ หน่อไม้มีบ่ เล่นนี่แดงนี่นี่ สองอันพุ่น เอาเลยแล้ว หักเกิ่ง
อันนี้เด้
เออ น้ำก็ หน่อไม้ก็ได้หลายเติบ ไม้สองกอปะลุง
แต่ว่ามีน้ำ
แต่ว่ายังอยู่ที่มันเอาบ่ได้ มันหกแฮง
เอาแหนง
ป๊าด น้ำพายหั่นละจนล้นบ่ลุง
สังเกต ส่งเลย
เต็มเบิดเลยแถวนี้
น้ำท่วม
น้ำท่วม แม่นี่ยังทันได้ดำซ้ำ แต่ว่าน้ำบกเลย อีพ่อเป่งบ่ บ่ติ คือบ่เห็นมีฮอยเป่ง ไฮ่น่ะจนแห้งเลย
ถ้าเป็นมันจะกะ
CBR เฮาจอด พากันเมือแล้วป้าลุงเอ้ยบัดนี้ มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องอรแน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี